สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของฮั้งเส็ง VIP เช้า VIP บ่ายนะคะ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 4 50 51 52 55 58 59 91 92 95 96 97 ตัวรองก็ 7 กับ 4 ก็ 70 71 75 78 79 41 42 47 48 49 790 956 421 579 974 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นฮั้งเส็ง VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 ก็ 20 21 22 29 50 51 55 59 เราเน้นรูดตัวเด่นนะ 80 81 85 89 11 13 15 16 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเนาะ หรือไม่งั้นก็จะรูดตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคน ระวังบ่ายมันจะขึ้นเช้ามั่งนะ สามตัว ฮั้งเส็งบ่ายชอบไปเข้าสามตัวเช้าเด้อ คราวที่แล้ว 393 ไปเข้าสามตัวตรงๆเช้าเลย อันนี้ก็เหมือนกันระวังนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดี ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ